อันนี้คือพี่น้องเบิ่งหน่อไม้กอเดียว เฮ้ย ยามมาใกล้ๆ เชียว
ปาด กอเดียวอีหลีเด้อ
กอเดียวนี่เอาเท่านี้นี่พี่น้อง
กอนี่
ป๊าด บ่อยากเชื่อเลยว่าสิได้หลายปานนี้ เป็น 15 16 อันเนาะ แต่ว่าแหนงอันนี้ออกแต่กะต่า พากันถือมาสองกะต่า แต่ว่านี่ใส่หน่อไม้เนาะ พอดีได้ต่าหนึ่ง อันนี้เป็นต่าเห็ดแล้วก็ตุกน้ำจ้ะ เมือแล้ว สบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อจ้าเด้อ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ออกจากป่าเห็ดเด้อจ้ะ พักก่อน สิพามาหาหน่อไม้ เมื่อยมื้อนี้ค่ะเนาะ พามาหาหน่อไม้ไร่ <laughs> เหลื่อมตาเด้ มาหาอยู่บ้านห้วยม่วงพี้เด้พี่น้อง อยู่บ้านแฟนสาววันสืบเนาะ มากันสามคน สามีลาวพามา พากันมาหาเลาะห้วยเลาะฮ่อง อันย่างลงมาก็ได้เก็บเห็ดละโงกสองดอกพู้น ปีนี้บ่ทันได้พาไปหาหน่อไม้ไร่จักเทื่อนะ ก็เลยว่าอยากพาทุกคนมาเลาะหาหน่อไม้ไร่นำกัน ปีที่แล้วนี่เฮาไปได้เก็บเห็ดปวกเนาะ ม่วนแท้ม่วนว่า มันย่างไปทางหน้าหัวนี่
ลงสิ
ไป หน่อไม้ไร่พี่น้อง หน่อไม้เมื่อยมาหาแล้วมันก็ไร่ นี่ พอแล้ว นี่ อันแรกแหกมาเลยนี่
ใหญ่เลยนะนี่นะ
อันนี้แหละหน่อไม้ไร่จ้ะ แกงแซ่บ ผัดว่า มาหาอยู่ห้วยม่วงพี่เด้อ มาหาอยู่เมืองไชภูทอง เออ อันบักใหญ่นะ นี่จ้า กอหนึ่งสองอันพี่น้อง มันเกาะมันอยากตายแล้วนะ เอามีดปาด เอาบ่ได้เอาเลิกปานใดเนาะ เอาซ้ำเอาได้ กำลังขึ้น แต่ว่าแหนงซ้ำนี่สิพอดีแกงแซ่บเลยเนาะนี่ ทุบ เลาะไปเลาะมาพัดพ้อเห็ดไข่พี่น้อง ออกในริมห้วย นี่งามอีหลี ออกจุยบุ้ย หลังเขียวๆ โอ้ย ตัวก็มาเจาะ พี่น้องเบิ่งในเห็ดตาบ เห็ดตาบทอก
ปลา
แต่ฝั่งไทยเอิ้นเห็ดตาบทอกบ่
จ้ะ
นี่ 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 ป้าด เฮ้ย ถ่ายรูปไว้ มาใกล้ๆ เฮ้ย เฮ้ย หมาน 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 พี่น้อง นี่ฟู ดอกบักใหญ่หนึ่ง ดมสิคะท่านผู้ชม หอมเด้อ นี่ดอกหนึ่ง เนี่ย เอามาตำ
จับ จับ
แล้ว นี่
โอเค
ใส่ทั้งเนื้อ ใส่ทั้งอันนี้ ทำอิฐนะ เห็นเห็ด โพนหน่อยๆ นี่ก็ออกดอกใหญ่เนาะ หาหน่อไม้ไปพร้อมแล้วก็ขุดจิหล่อไปนำเด้อพี่น้องเนาะ ลองขุดเบิ่งเห็นขุยจิหล่อหลายๆ โอ้ย นี่ ตัวก็บอกตุ้ยๆ นั่น โอเค เอาเบิ่ง มันขึ้นเหี่ยวแล้วจ้ะ ผู้ บ่ อันบ้าใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ผู้ มันขึ้นเหี่ยวแล้ว เหี่ยวบักยาวนะ พ่นแต่ดินเลยจ้ะ สั่นบ่จัก นี่ งามเด้ อองต้องอยู่สีชมพู พอดีแกงพี่น้อง อันนี้ตะเปาะตะแปะ
เนาะ ทุบบาทหนึ่ง
ว้า หน่อไม้เด้อนี่จ้ะ
ก็ดีเอาค่ะ
บาทเดียว ว้าว อ้วกรถ สงสัยสิบ่เป็นตา มันจักเป็นหยังหน่อไม้ไร่น่ะ กับมดง่ามมันมักอยู่นำกันพี่น้องเนาะ มันมักมาเฮ็ดอันฮังหุ่มอันนี้ไว้ อ่อนๆ รถจ้ะ ป๊าด สี่อัน มัน โอ้ มันลงห้วยซะเด้อ
แห้งกะอึดกะอยาก
เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้ไร่เด้อจ้า ครั้งแรกของปีเลยเด้นี่ค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ไร่นี่มันสิบ่ออกพร้อมหน่อไม้อันอื่นเนาะ อยู่ในคุณแนมเห็นบ่
สิได้อ่อน
เอาเสียมสับดูเฮ้ย ป้อนเขาได้บ่ เจ้าเห็นบ่ มันอยู่ในพู้นพี่น้องพู้น มันซอกหลีบ มันป้อนเขากล่องเขาบ่ได้ เบิ่ง มันสาวอันนี้จกกันแล้วกัน ดิ
ป้า ตัวนี้ได้หกอัน
ปาดมัน
นี่ยังอันหนึ่ง
ปาด เกาะหนึ่งได้หกเจ็ดหน่อ ได้เจ็ดหน่อเลย ยังอีกบ่ อุ้ย ได้ฮอด 10 แล้วไหม ยังอีกบ่ แปดเก้าอันบ่นี่ฮะ เกาะหนึ่งนะ 10 อัน หากอเดียว มัน มัน มัน
10 ปลาย
อันที่ 10 เด้นี่ค่ะ
อยู่ข้างๆ กันกับเจ้าฮัก
กอนี่มีประมาณ 14 หน่อพี่น้อง ป๊าด หมานโพดโพ ระวังกิ่งลงตะพังหวยเด้อ
ໂອ້ ຕາຍ ຕາຍ.
ເອົາຜ້າມາ ເອົາສຽມມາ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ກໍດຽວ ເຮີ້ຍ ຍາມມາໃກ້ໆ ເຊຍ.
ປາດ ກໍດຽວອີ່ຫຼີເດີ.
ກໍດຽວນີ້ເອົາທໍ່ໃນນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາກໍນີ້.
ປາດ ບໍ່ຢາກເຊື່ອເລີຍວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍປານນີ້ ເປັນ 15 16 ອັນເນາະ ແຕ່ວ່າແໜງອັນນີ້ອອກແຕ່ກະຕ່າ ນີ້ ອັນນີ້ຄືຫາມາແຕ່ເທິງນະ ໄດ້ຊ້ຳຫາກໍດຽວ. ຄັນຮູ້ວ່າໃນນີ້ມີຄົງມາສັບເອົາແຕ່ນີ້. ດຽວຊິສ້ອມເອົາໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ ຍຸງນະຫຼາຍຫຼາຍ.
ມັນສຽບກົ້ນ.
ອັນນີ້ມັນພໍດີກະຕ່າຢູ່ບໍ່ສ້ອມເນາະ. ເບິ່ງແດ່ ມັນອຶດມັນຢາກ. ຖ່າຍຮູບໃຫ້ແດ່ເດີຈ້າ ຖ່າຍແບບກ້ອງອາຍະ.
ຖ່າຍແລ້ວ.
ມີດກໍຍັງ ແຕ່ວ່າມີດນະມັນກໍເຂົ້າຢູ່.
ປາໂຖ ຕຸ່ມໃນໜ້າຜາກ.
ໜ້າຜາກຊັ້ນນີ້.
ເອີ ຕຸ່ມຍຸງ.
ພໍແກງແລ້ວ ແຕ່ກີ້ຢ້ານມາໄກແລ້ວຢ້ານບໍ່ໄດ້ພໍຮອດແກງເນາະ. ຢາກແກງເລີຍພີ່ນ້ອງ ປີນີ້ບໍ່ທັນໄດ້ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ໄລ່ເດ້ ແລ້ວກໍບໍ່ທັນໄດ້ພາໄປຫາພ້ອມ. ຢູ່ແຖວບ້ານສະຫວັນມັນບໍ່ຄ່ອຍມີເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍຍັງບໍ່ຄ່ອຍປູກ. ແຕ່ວ່າໃນໜອງນະ ເອົາເມືອປູກຢູ່. ຄັນແມ່ນເຂົາຂາຍນີ້ກໍແພງເຕີບ ຈັກຊິເບິດຈັກແສນ. ຂາຍ
ເຂົາບໍ່ໄດ້ສອມເນາະ ເຂົາເຮັດຖົງນະ.
ເອົາອັນເມືອໃຫຍ່ໆແບບນີ້ເນາະ.
ຄືຈັບຄັກແທ້ ມັນປັກມື.
ຕອນນັ້ນມັນກໍລອດຢູ່ ມັນຢູ່ສອດຄາຖົງມືເດ້. ມັນຂົນຫຍາໆນະ ຊຸມເຈົ້າຜູ້ໃດນີ້ເຄີຍໄປຫາໜໍ່ໄມ້ໄລ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ໜໍ່ບົງເນາະ. ປາດ ມາຕັ້ງແຕ່ 6 ໂມງ ຕອນນີ້ນະ 7 ໂມງກວ່າແລ້ວ. ໂອ້ຍ ໄຄແນ່ແຕ່ມີດເຂົ້າ.
ฉันບອກແລ້ວ 9 ໂມງອອກຮອດເຮືອນ ເພື່ອເຮົາເມືອຮອດບ້ານເຮົາກໍ 9 ໂມງເຄິ່ງ.
ພໍດີແກງທ່ຽງເລີຍບໍ? ມັນຊິແຂງຢູ່ເຮີ້ຍ.
ບໍ່ແຂງ.
ມາສາມຄົນເບິດໃນຫ້ວຍນີ້ ມີສາມຄົນນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເຂົາເຈົ້າຍັງດຳໄຮ່ດຳນາຢູ່ ແຕ່ວ່າທາງນີ້ນ້ຳເຂົາບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເທົ່າທາງເຮົາເດ້.
ກາຍມາມື້ເຊົ້ານີ້ເຂົາຍັງຈູບນ້ຳດຳຢູ່. ຢຽບແມງ ຍຸງນະຫຼາຍຫຼາຍ ເບິ່ງຈາກແຖວໜ້າຜາກສະຫວັນນີ້ຮູ້ເລີຍ.
ທຸກຄົນເຫັນບໍ່? ມັນບິນຢູ່ນະ.
ຄັນ.
ປ້າ
ໄຄແນ່ແຕ່ເອົາມາສອງກະຕ່າເນາະ. ມັນຊິເບິດແລ້ວກໍໜໍ່ໄມ້ນະ ແຕ່ວ່າກໍໜໍ່ໄມ້ນະມັນຫ່າງ.
ມັນກໍໜໍ່ໄມ້ມັນລົງໄປຮອດຫ້ວຍຂະຫຍອງ.
ເປັນແບບນີ້ລົງໄປຈົນຮອດ.
เฮาสิหา
ป้า ฉันใส่เสื้อสีดำอยู่ หากเสื้อดำ สีดำอันนี้มันก็บ่ได้มียุงปานใด แต่ว่าเธอใส่เสื้อดำนำคามมันคือตอมแท้
แค่ฉันใส่สองชั้นไคอยู่ เข้าป่าห้ามใส่เสื้อดำเด้อคุณเจ้า ยุงมันมัก ต้องหาเสื้อสีแดงๆ มาใส่ แต่ว่าบังเอิญบ่มีเสื้อนุ่งก็เลยเอามา ปาด ปาดได้หลายแล้วก็สองบ่จักเลย จักอันใดบ้อง จักอันใดหน่อไม้บัดนี้
แนวมันหาลำบากนี่คือมักแท้เนาะ
แซ่บพัดว่า ตัวซีมอนสิว่าแล้ว ตัวซีมอนอีกเลย ว่าสิไปดำนานำได้มื้อนี้ มานพี่น้องมาเข้าก่อนอีกแล้วอยู่ไส
นี่ๆๆ เฮียงกัน อยู่ลุ่มกันนี่
โอ้ย นี่หน่อไม้เด้อ นี่เด้อ หักเลย มันคาย โอ้ย เป็นสิบเลย นี่ มีหยังนะ
จะถ่ายทันบ่ทัน
เหลือหูเหลือตาเขาเจ้าหั้นก็พ้อสองกอแหละที่หลายๆ นี่เนาะ กอเดียว คันพ้อแต่ละกอซ้ำนี่มันก็พอแกงไว้อยู่เนาะ ว้า นี่ ซ้ำหนึ่งแนมเบิ่งบ่ฮู้ซ้ำว่าหน่อไม้เนาะ ซ้ำนี่หั้นกะพ้นแต่หน้าดินนี่ก็ อันนี้ก็แกงแซ่บคือกันพี่น้องนี่
ลอยนี่ก็เนาะ
ว้าว หน่อบักตุ้ยๆ ใหญ่พี่น้อง
ดึงดู อุ้ย นั่นๆๆ
ไม่ นี่ตะเอาะตะแอะอยู่กำลังออก แหน่ กินลงจนจะหอดหวย หน่อไม้ไร่นี่ออกหลาสุดในบรรดาหน่อไม้ได้หลาย อันนี้อยู่ห้วยม่วงพี่น้อง เป็นหยังเขาคือเอิ้นห้วยม่วงบ่ มันมีต้นม่วงบ่ อันนี้แหละห้วยบ่อนซอนมาหาหน่อไม้อยู่ตอนนี้นะ กอหน่อไม้มันห่างกันอยู่เนาะ ผู้ห่างแยกๆ กักๆ แต่มันก็มีแต่กอหน่อไม้ไร่เด้ กอบงแน่หน่อไม้ไร่นำสิเด้ มันก็เป็นห้วยในแคมๆ บ้านแหละเนาะนี่ ขุดจิหล่อไปพร้อม ป๊อด มันขึ้นเหี่ยวบากยาวเนาะ
เอาจิหล่อไปได้แกงหยังเด้อ
สิเมือแล้วพี่น้อง มันเบิดกอหน่อไม้เนาะ สอมอีกสุดท้ายก็เมือแล้ว แต่มีดตัวนั้นบ่อยากเข้าเนาะ ใส่กระต่ายเดียวกันเบิดบ่
ใส่เดียวกันตัวใด
ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้ แต่ว่าเห็ดน่ะได้ดอกสองดอกหนึ่ง เอาเมือใส่พอนัวๆ
จิหล่อพอ
ได้จิหล่อนำจ้ะ
ประมาณ 10 ตัว
ฮอดใส่บ่ อุ้ย อันบักใหญ่เนาะ ขนมันหลายแฮงเนาะ กาบแข็งๆ ผม แซ่บผัดวะ อยากหากินแต่แนวยากๆ เนาะคนนี่นะ ความจริงนะหน่อไม้อยู่คันหนองตัวเองก็บ่ได้อึดหักบ่หาจ้ะ มักความลำบากก็เลยมาหาอยู่ห้วยอยู่ฮ่อง อันนี้มันเป็นหน่อไม้ธรรมชาติเนาะ
ยาม
ยุงนี่ซ้ำแมงมี่
ยามเกี่ยวข้าวนะแซ่บหน่อไม้น้ำหมอก
<laughs> เว้าไปอีก อุ้ย เต็มกระต่าแล้ว ตอนข้าวทำอิฐเนี่ยบ่ ฉันว่าคือสิบ่ได้แกงเลยแหละมื้อนี้
คันบ่ได้ก็ในหั้นก็บ่ได้ปานนี้ดอก
เนาะ สองสามกอในหั้นเด้ ทางหลัง นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ ปลาเต็มกระต่าปูรูเลย ถือว่าหมาน
แกง ได้นี่ แกงใส่กระซ้ำ
คันแม่นซื้อเขาเนาะคือสิเบิดหลายแสนอยู่ แต่ว่ากระต่านี่ใส่เห็ดพี่น้อง มีกอย 15 16 นำ หักเอายุงบ่อยู่ดอก ไปะ เมือบัดทีนี้ โอเคจ้ะพี่น้อง สิได้เมือแล้วเนาะ เพื่อเมือแกงกินข้าวแล้วก็ดำนากับผู้แหละลงไปช่วงบ่าย <laughs> มื้อนี้คือสิมีคนไปซอยหลายอยู่ เพราะว่าเงินเดือนเราออกเนาะ เขาสิไปตูดบ่แม่นหยังดอก มาฮอดนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้าเนาะ เมือแล้วสบายดี
สบายดี
พ้อกันคลิปหน้า บัดว่าสิเมือผัดออกแต่ป่าหน่อไม้มาพ้อเห็ดพี่น้องผู้ เห็ดละโงก เห็ดละงาบผู้จัก นี่เป๊บของแท้ อันนี้มาถ่ายรูปให้ หนึ่ง สอง โอเค เห็ดละโงกพี่น้อง
โอ้
ป้าด ฮอยเขาเจ้าเก็บแล้ว เหลือหูเหลือตา แสดงเพิ่นฮู้แน่ๆ เลยว่าเฮาสิขึ้นมาทางนี้ ป้าด ปุ้ยๆ อยู่
ฮอยเขาเก็บไปสองสามอัน
ป้าด จุ่มบักใหญ่เลย เหลือหูเหลือตา บ่ได้ตั้งใจมาหาผัดหมานบัดนี้
หอม
ผู้ ดอกไม้กำลังผลตัวดีปุยอยู่ โอ้ <laughs> หมานหมานหมาน สิเลาะหาเห็ดเมือแล้วบัดนี้ พอแกงหย่อนบ่จักเนาะ เห็ดแดงๆ จ้ะ เห็ดก่อโคกอันนี้ค่ะเนาะ นี่ ว้า เห็ดข่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผู้ใดเก็บแล้วก็มีค่าโลดค่ะ เห็ดหลังเล่ ปาดงามเด้ เหลือหูเหลือตา ปาดเลยอะ อุ้ย จูบงามอีหลีพี่น้อง ครบหมด เห็ดเหล่านะคะเนี่ย จุบบักใหญ่ เห็ดไข่แท้ว่าซั่น พี่ดอกหนึ่ง เขาเจ้าบุญแน่ในใกล้ๆ นะ เขาเอาพี่น้องตีนขาวๆ เห็นบ่
เออ
เขาบ่เอาที่มันเอาเนี่ย
บ่แม่นเขาบ่เห็นบ่
<laughs> ปาด เห็ดไข่มันออกตาม
อุ้ย
โอ้ หมุนเบิด ไม่เป็นไร เอามาห้อยมาเอา เห็ดตาบโพนพี่น้องเบิ่ง พอป่นแล้วนะเนาะ ป่นเนาะกับเห็ดไข่ ป่นใส่กัน เห็ดนาแหลพี่น้องมาเด้อ เก็บเห็ด
ยังแข็ง
เห็ดสมปิ อันนี้เห็ดเก็บเลาะขึ้นมานำทางหั้นนะทุกคนเนาะ บ่ได้ตั้งใจหาเด้ หาย่างมาเห็นดอกใดแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆ ก็ได้พอแกงอยู่ พออูหย่อนอยู่ พากันถือมาสองกะต่า แต่ว่านี่ใส่หน่อไม้เนาะ พอดีเลยตาหนึ่ง อันนี้เป็นตาเห็ดแล้วก็ตุกน้ำจ้ะ เมือแล้ว สบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อจ้าเด้อ